โม
Mang về cả hộp là ba mươi.
เออเออนี่นี่ก็ได้ small small หยอหยอหยอ
Một trăm bảy mươi tám à?
ทุกอย่างเลยนะ
Nhiều hành một trăm bảy mươi tám nghìn.
ก็ ผมสั่งมาครับแต่ คงไม่ได้กิน มากเพราะว่าผมอิ่มจริงๆครับกินเป็ดไปตัวหนึ่งก็เลย แต่ก็จะสั่งนะครับเพื่อที่จะเอาคลิปมาฝากกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ อ๋อนั่ง นั่งกินในร้านเลยครับ แล้วก็ เป็นร้านข้าวต้มที่น่ากินมากแล้วก็คนเต็มตลอดเวลา
Quẩy à? Sáu mốt nghìn thôi. Sáu mốt nghìn.
อ๋อ
Cho em một cháu tim nhá.
เป็นคลิปแรกๆครับที่คลิปแรกเลยที่ผมสั่งแล้วผม ไม่หิวแล้วก็อิ่มแล้วก็กินไม่ได้ด้วยแต่ว่าจะ ชิมเฉยๆครับแล้วก็แค่นั้นจริงๆสองคำพอ เพราะว่าอิ่มมากๆแต่เนื่องจากข้าวต้มน่ากินมากเลยครับดูครับในร้านบรรยากาศน่ากินจริงๆ
Quẩy quá, ăn vào đĩa còn đĩa mà đưa cho em thì ngại. Cháu thịt băm ạ. Hai bát à? Một bát trong nhà rồi, bát thịt mang về gì? Có rau hành không? Đấy, cháo lên. Hai bát này có trứng à? Hai quả thịt mang về à? Có trà đá
Ở đây con bỏng bây giờ.
Sáu mươi nghìn. Thịt mang về, tim ăn trong nhà. Không có rau hành trong nhà, ở nhà có một bát rồi đấy.
โอ้ ร้อนครับ
Hai hai cháu tim.
Hai bốn mươi nghìn nhá. Thôi này, hai bát bình thường đi. Trong nhà còn thịt còn nước rồi đấy, hỏi có quẩy không? Trong nhà có quẩy. Một gà nhá. Trứng gà nhá, ba nghìn rồi.
คิวยาวเหยียดนะครับผมยังไม่ได้กินเลย รอต่อไปครับ ของทุกอย่างสดน่ากินมากกลิ่นหอมมาถึงนี่เลย ดีครับจะได้ย่อยไปหน่อย อ๋อเขาเอาใส่ถุงให้ผมเหรอ ผมไม่ได้ชิมเหรอ
Không ăn.
เราจะได้กิน เอ๊ะเขาจะได้เขา เขาใส่ทั้งหมดเลยครับ รอนานนิดนะครับ ก็ เดี๋ยวจะชิมให้อร่อยนะครับ รอแป๊บนึงครับ กิน บรรยากาศในร้าน
Hai bát.
เดี๋ยวหยอ พอคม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  จริง ร้านข้าวต้มแห่งนี้นะครับ อยู่ที่ฮานอย เลขที่สามสิบเจ็ด ก็ยังไม่ได้ครับ
Ai biết đâu, cần mọi người ăn. Người này là hai người đi riêng, không phải là chồng người kia.
อ่า ยังไม่ได้ครับ วิวยาวมาก นั่งกันข้างใน รอมาหกนาทีแล้วครับ โอ้มาแล้วทีครับ นี่เป็นข้าวต้ม ชิมดูเลยนะครับ ผมเห็นเขากินนะครับเขาอย่างนี้ครับ
ผมว่ามันเป็นโจ๊กเลยอ่ะ
ล่ะ เขาใส่ ไอ้นี่ด้วยนะก็ใส่ให้เห็นเขาใส่กัน เป็นน้ำปลาสักอย่าง แล้วก็ แน่นอนครับ ใส่ไอ้นี่ลงไปหน่อย มันยังปุดๆขึ้นมาเลยครับผมจะมีปัญญากินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อิ่มเหลือเกิน แต่มันน่ากินมากครับ อืมมันคือโจ๊กเลยนะครับถึงขั้นเป็นโจ๊กเลย จิ๊บเอานี่ไหม มันเป็นโจ๊กเลยครับผมกินแทบจะไม่ได้ มันร้อนมากมาก ร้อนมาก ถ้ากินนี่ปากพองเลยครับต้องกิน น้อยๆนะครับแต่เขาก็กินกันได้นะ กินยังไงมันร้อนนะครับ ต้องรอครับ ข้าวต้มเขาสุดยอดมากร้อน อากาศหนาวๆนะกินอย่างนี้นะ
Nhấp cái lưới lên.
อืมเป่าสักหน่อยโอเคครับ ดูหลักครับลองไปเป่าก่อน
Ý ông này lên thiên đàng rồi bà này bà ấy bảo là bà vợ chết trước cái này.
À, bốn mươi nghìn tất cả.
Thế nào với sao bà phải lên thiên đàng của ông này ông bảo nếu mà vợ tôi lên lên tôi tôi quên mất.
Tôi không lên nữa, ý là tôi sẽ không nằm cạnh bà ấy nhé.
อร่อยนะครับแต่ว่ามันร้อนมาก
Uống đi. Đi mà. Đi đi.
เดี๋ยวบอกไปก่อนนะเผื่อพี่คน
Dễ ăn à.
กินนี้สักคำหนึ่งก็พอแล้วไม่ไหวแล้วครับต้องปล่อยให้มันเหลือครับเพราะว่าผมอิ่มมาก แต่อร่อยนะ กินเป็ดไปตัวนึงไปสองคน คำสุดท้ายครับ เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ฮานอย นะครับ ขอโทษนะครับที่กินเหลืออร่อยแต่ว่าอิ่ม